วันเสาร์ที่ 26 กรกฎาคม เวลา 11 โมงครับ ผมขอเชิญ FC ทุกท่านที่รักผมใส่ชุดสีดำไปรวมตัวกันที่หน้าปราสาทตาเมือนธม แล้วก็จะพาไปดูจิ๊กโก๋กัมพูชาที่ห้าวๆอยู่ในปราสาทด้วย อยากจะมาลุยกับผม อยากจะมาอยู่ที่หน้างานกับผม แล้วเรามายืนแสดงพลังที่แผ่นดินของเราด้วยกันนะครับ
หลังจากที่เพจ Army Military Force สำรองได้โพสต์คลิปกลุ่มวัยรุ่นกัมพูชาพร้อมข้อความว่าแก๊งน้ำไม่อาบเขมรหรือแก๊งฮิปปี้ขแมร์ทำคอนเทนต์เชิญชวนวัยรุ่นทรงเอขแมร์นัดรวมพลทั่วประเทศอ้างว่าจัดทริปมอเตอร์ไซค์กว่า 3,000 คันไปปราสาทตาเมือนธมในวันอาทิตย์ที่ 27 กรกฎาคมนี้ชาวเน็ตไทยเห็นคลิปวัยรุ่นน้ำไม่อาบกัมพูชานัดรวมตัวบางรายก็ฝากเตือนว่าวัยรุ่นไทยระวังติดเหามันนะครับบางรายบอกว่าวัยรุ่นที่โน่นแต่งรถเหมือนบ้านเราสมัย 20 ปีก่อนเป็นต้นด้านคุณกันจอมพลังก็นัดหมาย FC ในวันเสาร์ที่ 26 กรกฎาคมนี้ชวนทุกคนใส่ชุดสีดำไปเจอกันที่บังเกอร์ 1 ตรงปราสาทตาเมือนธมผมจะพาไปเยี่ยมชมปราสาทด้วยตัวเองและไปดูจิ๊กโก๋กัมพูชาที่ห้าวๆในปราสาทคุณกันได้โพสต์ข้อมูลเพิ่มเติมว่าตอนนี้มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ได้จัดหาชุดเกราะ LV 400 ชุดมูลค่าเกือบ 500,000 บาทจ่ายเงินเป็นที่เรียบร้อยสินค้าจะมาถึงในอาทิตย์นี้เป็นชุดเกราะคุณภาพสูงสามารถป้องกันกระสุน AK แบบเจาะเกราะของผู้รุกรานได้แบบสบายๆและเตรียมไปมอบให้ทหารที่ดูแลชายแดนสุรินทร์ศรีสะเกษต่อไป ล่าสุดกันจอมพลังค่ะออกมาอัดคลิปเชิญชวนคนไทยใส่ชุดสีดำไปยังปราสาทตาเมือนธมในวันที่ 26 กรกฎาคมนี้เวลา 11 นาฬิกาจะพาทุกคนเข้าไปเยี่ยมชมปราสาทด้วยตนเอง
วันเสาร์ที่ 26 กรกฎาคม เวลา 11 โมงครับ ผมขอเชิญ FC ทุกท่านที่รักผมใส่ชุดสีดำไปรวมตัวกันที่หน้าปราสาทตาเมือนธม ผมเนี่ยจะพาทุกคนเข้าไปเยี่ยมชมปราสาทด้วยตัวเอง แล้วก็จะพาไปดูจิ๊กโก๋กัมพูชาที่ห้าวๆอยู่ในปราสาทด้วย ฝากทุกคนส่งต่อครับ เพื่อให้ไปถึงคนที่เขาพร้อม อยากจะมาลุยกับผม อยากจะมาอยู่ที่หน้างานกับผม ได้เห็น แล้วเรามายืนแสดงพลังที่แผ่นดินของเราด้วยกันนะครับอ้าวทุกคนกดติดตามไว้ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตวันที่ 26 ว่าออกมาจะเป็นอย่างไร แล้วทุกคนที่ดูผมอยู่อยากช่วยผมช่วยกันแชร์ไปครับ
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมก็มีกลุ่มของเฮียเบียร์เจ๊โอผลไม้ซิ่งโพสต์ข้อความเช่นกันว่าปราสาทตาเมือนธมสุรินทร์ 27 กรกฎาคมนี้เตรียมรถให้พร้อมผมจะพาไปศึกษาประวัติศาสตร์ไทยว่ามันเป็นไปเป็นมายังไงถึงได้มาเป็นปราสาทตาเมือนธมสร้างมากี่ปีตั้งแต่สมัยไหนเราไปค้นหาข้อมูลกันเราจะไปเพื่อศึกษาประวัติศาสตร์ไทยมีพี่ๆทหารคอยให้คำปรึกษาอยู่ว่าประวัติศาสตร์ไทยเป็นมายังไงกระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดสุรินทร์ใครที่จะไปห้ามใส่รองเท้าแตะหูหนีบต้องใส่รองเท้าผ้าใบนะครับเน้นย้ำรองเท้าผ้าใบเท่านั้น